10 เกร็ดหนัง Charlie and the Chocolate Factory
To have one of these golden tickets.
Find the golden ticket. I'm a golden sure. One Willy Wonka. Only four golden tickets left.
Charlie and the Chocolate Factory ถือเป็นหนังที่บอกเล่าเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของชาลี เด็กชายยากจนกับตั๋วทองคำพลิกชีวิต และโรงงานช็อกโกแลตของบุรุษสุดแปลกนามวิลลี่วองกา ที่เคยครองใจคนทั่วทั้งโลก แบไต๋บัซแจกตั๋วทองคำนำทุกท่านย้อนเยี่ยมชม เกร็ดเบื้องหลังน่ารู้ในจักรวาล Charlie and the Chocolate Factory ตั้งแต่แรงบันดาลใจจากช็อกโกแลตหนึ่งแท่งสู่วรรณกรรมคลาสสิก หนังในความทรงจำและต้อนรับหนังเรื่องใหม่ ที่เล่าเรื่องราวปูมหลังของวิลลี่วองกาวัยหนุ่ม ในวองกา ผู้เขียนได้แรงบันดาลใจหลังสูญเสียลูกไป2คน Charlie and the Chocolate Factory ผลงานหนังสือวรรณกรรมเยาวชนขายดีตลอดกาลของรูอันดาว นักเขียนชาวอังกฤษ ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1964 ที่ได้แรงบันดาลใจจากการผสมผสานความทรงจำในวัยเด็ก ตอนที่อยู่โรงเรียนประจำดาวและเพื่อนๆ มักจะได้รับช็อกโกแลตฟรีจากโรงงานแคดเบอรี่ที่ส่งมาเพื่อขอความคิดเห็นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมเข้ากับจินตนาการถึงตัวเอง ที่ได้เข้าไปทำงานในโรงงานช็อกโกแลต แล้วมีช็อกโกแลตให้กินฟรีทุกวัน จนกลายเป็นความฝันถึงตัวละครขึ้นมา แต่กว่าจะได้เขียนชีวิตของดาวก็ต้องพบกับมรสุมใหญ่ เพราะในปี 1960 ทีโอลูกชายวัย3 ขวบของเขา ถูกรถแท็กซี่ชนจนทำให้กะโหลกร้าว เลือดคลั่งในสมอง จนต้องผ่าตัดบ่อยครั้ง ขอซ้ำกำซัดเมื่อโอลิเวียลูกสาวคนโตวัย7 ขวบ เสียชีวิตจากโรคหัด ที่ลุกลามกลายเป็นโรคสมองอักเสบ การสูญเสียลูกๆทำให้ดาวไม่มีแรงบันดาลใจ ในการเขียนนิทานเรื่องใหม่ๆออกมาอีกเลย จนกระทั่งในปี 1964 ดาวจึงใช้จินตนาการในการหลบหนีความเจ็บปวด ลงมือเขียน Charlie and the Chocolate Factory ออกมาได้สำเร็จในที่สุด
You found Wonka's last golden ticket in my shop too.
ลูอันดาวไม่ชอบหนังต้นฉบับปี 1971 Willy Wonka and the Chocolate Factory คือหนังเวอร์ชันแรกที่ออกฉายในปี 1971 โดยผู้กำกับเมล สจวตที่ได้แรงบันดาลใจจากลูกสาววัย 10 ขวบ ที่ชอบหนังสือเล่มนี้ และขอให้พ่อของเธอนำมาดัดแปลงเป็นหนัง จนในที่สุดก็ได้มีการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา โดยได้บริษัทเควเกอร์ บริษัทผลิตข้าวโอ๊ตยักษ์ใหญ่ เป็นผู้สนับสนุนทุนสร้าง เพื่อแลกกับสิทธิ์ในการผลิตสินค้าแบรนด์วองกา แม้หนังเรื่องนี้จะได้รูอันดาว เจ้าของผลงานต้นฉบับมาดัดแปลงบทให้ แต่ถึงกระนั้น ดาวเองก็ได้เปิดเผยแบบตรงไปตรงมาว่า เขาไม่ชอบหนังเวอร์ชันนี้ เนื่องด้วยการที่หนังเรื่องนี้ถูกดัดแปลงให้มีความเป็นหนัง musical ที่ดูสดใสเกินไป รวมทั้งการดัดแปลงบทให้วิลลี่วองกาโดดเด่นกว่าตัวละครชาลี และเขาก็ยังไม่พอใจคาแรคเตอร์วิลลี่วองกาที่จีนไวเดอร์ผู้รับบทถือวิสาสะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้ถือไม้เท้าเดินกระเพก
I'm so glad you could come. This is going to be such an exciting day.
ดเวน จอห์นสันเกือบได้รับบทเป็นวิลลี่วองกา ปี 1977 หลังจากหนังประสบความล้มเหลวด้านรายได้ Warner Brothers ที่ซื้อสิทธิ์ต่อจากเควเกอร์ได้เริ่มพัฒนาหนังตั้งแต่ปี 1990 แต่กว่าจะได้สร้างก็ลากยาวมาถึงปี 2003 โดยได้ทิมเบอร์ตัน แฟนหนังสือตัวยงมากำกับ โดย Warner Brothers ได้เสนอชื่อนักแสดงที่จะมารับบทเป็นวิลลี่วองกามากมาย ทั้งบิลเมอร์เล่ คริสโตเฟอร์ วอลเคน นิโคลัส เคจ จิม แครี ไมเคิล คีตัน โรเบิร์ต เดอนิโร แบรด พิตต์ ไมค์ ไมเยอร์ส และเบน สติลเลอร์ หรือแม้แต่ศิลปินร็อกสุดแหวกแนวอย่างมาริลิน แมนสัน ก็เคยเสนอตัวอยากรับบทนี้ด้วยเช่นกัน แต่ตัวเลือกหนึ่งเดียวในใจของเบอร์ตัน ก็คือนักแสดงคู่บุญอย่างจอห์นนี่ เดปที่ Warner Brothers เองก็เห็นดีด้วย หลังจากที่เดปโด่งดังสุดขีดจากการรับบทใน Pirates of the Caribbean จนกลายเป็นดารางานชุกค่าตัวสูง ด้านเบอร์ตันที่กลัวว่าเดปจะไม่สามารถหาคิวมาแสดงได้ จึงเสนอชื่อเดเวน จอห์นสันเอาไว้กันเหนียว แต่สุดท้ายเดปก็ได้กลายมาเป็นวิลลี่วองกาใน Charlie and the Chocolate Factory ที่ออกฉายในปี 2005
Wasn't that just magnificent? I was worried it was getting a little dodgy in the middle part, but then that finale.
จอห์นนี่ เดปอ้างอิงคาแรคเตอร์วิลลี่วองกาจากจอร์จ W. บุช การตีความของทั้งทิมเบอร์ตันและจอห์นนี่ เดปที่มีต่อ Charlie and the Chocolate Factory ก็คือการล้างภาพของหนังเวอร์ชันต้นฉบับ Willy Wonka and the Chocolate Factory ออกไปให้ได้มากที่สุดทำให้เดปเลือกที่จะไม่ดูหนังต้นฉบับ และไม่อ่านบท เพื่อให้คาแรคเตอร์ของเขาไม่ซ้ำซ้อนกับวิลลี่วองกาเวอร์ชันจีนไวเดอร์การตีความบทบาทเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตคนใหม่ของเดฟจึงได้มีการหยิบเอาคาแรคเตอร์จากบุคคลที่มีอยู่จริง มาผสมผสานกันจนกลายเป็นวิลลี่วองกาแบบที่ได้เห็นในหนัง ซึ่งมีตั้งแต่พิธีกรรายการเด็กเฟร็ดโรเจอร์สส่วนผมสั้นหน้าม้าและแว่นกันแดดอันเบอเริ่มได้แรงบันดาลใจมาจากแอนนาวินทัวร์บรรณาธิการนิตยสารโวกและที่ต้องอึ้งก็คือเดฟได้เปิดเผยว่าไอเดียคาแรคเตอร์แรกเริ่มของวองก้านั้น มีที่มาจากการจินตนาการถึงประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชที่กำลังโดนก้อนหินลุมขว้างใส่ และการจินตนาการเสียงพูดตอนที่ประธานาธิบดีบุชที่กำลังเมายา
Good morning. Star shining, the earth says hello.
Even Tim was like, wow.
เรื่องราวของวิลลี่วองกากับพ่อ อิงมาจากชีวิตจริงของทิมเบอร์ตัน เรื่องราวสุดประทับใจฉากหนึ่งของ Charlie and the Chocolate Factory ก็คือฉากที่ชาลี พาวิลลี่วองกาอดีตเด็กดื้อหนีจากพ่อผู้เป็นทันตแพทย์ ดรวิลเบอร์วองกา ไปเปิดโรงงานช็อกโกแลตด้วยตัวเอง กลับมาพบกันที่บ้านอีกครั้งทำให้วิลลี่ได้ค้นพบว่า แม้พ่อจะเข้มงวด ชอบสั่งห้ามไม่ให้เขากินช็อกโกแลตแค่ไหน แต่เขาก็ภูมิใจกับสิ่งที่ลูกชายทำอยู่ลึกๆ รวมทั้งช็อกโกแลตยังไม่เคยทำให้ฟันของวิลลี่ผุเลยแม้แต่ซี่เดียว อันที่จริงแล้ว ฉากนี้เป็นฉากที่มีเฉพาะในหนังเท่านั้น โดยผู้เขียนบทอย่างจอห์นออกัสได้ดัดแปลงมาจากเรื่องราวชีวิตของทิมเบอร์ตันในปี 2002 ที่ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมแม่ที่ห่างเหินของเขาอีกครั้ง ก่อนจะพบว่าแม่คือแฟนหนังของเบอร์ตันตัวจริง เพราะเธอเดินทางไปดูหนัง เก็บสะสมตัวหนังที่เบอร์ตันกำกับแทบทุกเรื่อง รวมทั้งติดโปสเตอร์หนังของเบอร์ตันเอาไว้ตามผนังด้วย เช่นเดียวกับที่ดรวิลเบอร์ตัดเก็บข่าวของลูกชายจากหนังสือพิมพ์ และสะสมเอาไว้ด้วยความภาคภูมิใจ เฟรดดี้ไฮมอร์ได้รับบทชาลีเพราะจอห์นนี่เดป สีสันของ Charlie and the Chocolate Factory ไม่ได้มีแค่วิลลี่วองกาที่รับบทโดยจอห์นนี่เดปเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงบทนำอย่างชาลีบักเกต เด็กชายแสนซื่อจากครอบครัวยากจน ที่สามารถคว้าตั๋วทองคำใบสุดท้าย ได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตของวองกา และเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลที่รับบทโดยเฟรดดี้ไฮมอร์ซึ่งคนที่ยื่นตั๋วทองคำให้กับหนุ่มน้อยวัย 13 ปีก็คือจอห์นนี่เดปนั่นเอง การหานักแสดงที่จะมารับบทบาทชาลีนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก จนกระทั่งจอห์นนี่เดปที่ตอนนั้นถือว่าเป็นนักแสดงเบอร์ต้นๆของฮอลลีวูดได้โน้มน้าวให้ค่าย Warner Brothers รวมทั้งเบอร์ตัน รู้จักกับเฟรดดี้ไฮมอร์นักแสดงเด็กที่เขาเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วใน Finding Neverland เนื่องจากประทับใจในฝีมือการแสดง และมีนิสัยน่ารัก และในที่สุด บทบาทและความน่ารักใสซื่อ ก็แจ้งเกิดให้ไฮมอร์กลายเป็นนักแสดงหนุ่มที่มีผลงานการแสดงตามออกมาอีกมากมายในภายหลัง
What makes you feel better when you feel terrible?
My family.
Yeah.
ใช้ช็อกโกแลตแท้และเทียมมหาศาลเพื่อประกอบฉาก ด้วยความที่เบอร์ตันต้องการให้หนังเรื่องนี้มีความสมจริงที่สุด รวมทั้งเขาเองไม่ชอบน้ำตก และแม่น้ำช็อกโกแลตในหนังต้นฉบับ ที่ดูเหลวใสเกินไป ทีมงานจึงต้องใช้เวลา 20 สัปดาห์ เนรมิตแม่น้ำขนาดยาว 82 เมตร ลึก 1.8 เมตร ขึ้นที่สตูดิโอไพวูดประเทศอังกฤษ ที่สามารถบรรจุช็อกโกแลตเทียมได้ 192,000 แกลลอน หรือประมาณ 720,000 ลิตร และมีการสั่งผลิตช็อกโกแลตเทียม 1.25 ล้านลิตร ที่ผลิตขึ้นจากสารอินทรีย์ สีธรรมชาติ สารเพิ่มความหนืด ที่คิดค้นโดยบริษัทเคมีภัณฑ์วิกเกอร์สเพื่อให้ดูคล้ายช็อกโกแลตเหลวที่มีความข้นหนืด รวมทั้งยังต้องผลิตได้เป็นจำนวนมาก เก็บได้นาน ไร้สารพิษ ไม่เป็นอันตราย และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้หนังเรื่องนี้ยังมีการใช้ช็อกโกแลตแท่งเป็นจำนวนมากอีกด้วย โดยมีการเปิดเผยว่า มีการนำเอาช็อกโกแลตแท่งจริง ๆ ที่ผลิตโดยบริษัทเนสเล่มาใช้ในการถ่ายทำถึง 1,850 แท่ง และมีการผลิตช็อกโกแลตแท่งเทียมจากพลาสติกอีกจำนวน 110,000 แท่ง เพื่อใช้เป็น prop ประกอบฉาก ส่วนบรรดาต้นไม้ขนมหวาน ถูกสร้างขึ้นจากขนมหวานจริง ๆ ที่ออกแบบโดยร้านขนมหวานช็อกชี่วอกชี่ดูดาที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษ
Is the candy. I'd give anything in the world just to go in that amazing factory.
Easter egg จากหนังของทิมเบอร์ตัน อีกเสน่ห์ที่เบอร์ตันซ่อนเอาไว้ใน Charlie and the Chocolate Factory แบบเนียนๆ ก็คือฉากบรรดาซีนต่างๆ ที่เป็นการล้อเลียน pop culture เอาไว้แบบเนียนๆ ที่มีทั้งวงดนตรี รายการทีวี รวมทั้งการสอดแทรก Easter egg จากหนังเรื่องต่างๆ เอาไว้ ตั้งแต่การหยิบหนังระดับตำนานมาล้อ เช่น 2001 A Space Odyssey และ Psycho นอกจากนี้ยังมีการใส่ Easter egg ที่อ้างอิงมาจากผลงานหนังในอดีตของเบอร์ตันด้วย ตั้งแต่ชุดฮาโลวีนที่เด็กๆใส่ ที่อิงมาจากตัวละครจากหนังแอนิเมชัน The Nightmare Before Christmas ชื่อห้องแผนก Beetlejuice ในโรงงานของวองกา รวมถึงชื่อยี่ห้อยาสีฟัน Smilex ที่พ่อของชาลีทำงานนั้น ก็อ้างอิงมาจากชื่อ Smilex สารพิษที่ทำให้คนยิ้มและหัวเราะค้างของโจ๊กเกอร์ จากหนังแบทแมนฉบับปี 1989 ที่เบอร์ตันกำกับนั่นเอง
Watch the screen. Here it comes.
ห้องแผนกคัดถั่วมีการนำเอากระรอกจริง ๆ มาใช้ถ่ายทำ อีกฉากที่ตื่นตาในหนังเรื่องนี้ก็คือ บรรดาห้องแผนกต่างๆ กว่า 200 ห้อง ในโรงงานที่วองก้า เป็นคนพาเหล่าผู้โชคดีเยี่ยมชมด้วยตัวเอง โดยหนึ่งในห้องที่อลังการมากๆก็คือ ห้องแผนกคัดถั่ว ที่มีการนำเอากระรอกมาทำหน้าที่แกะเปลือกและคัดแยกถั่ว ซึ่งส่วนหนึ่งของเจ้ากระรอกที่ได้เห็น นั้นเป็นกระรอกจริง ๆ ที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้ว โดยก่อนจะถ่ายทำไมเคิล อเล็กซานเดอร์ หัวหน้าผู้ฝึกสัตว์ ได้ฝึกฝนกระรอกจำนวน 40 ตัวตั้งแต่วัยเด็ก อเล็กซานเดอร์ได้เริ่มต้นฝึกกระรอก 3 ตัวแรก เพื่อให้พวกมันค่อยๆ คุ้นเคยกับผู้สอน ก่อนจะค่อยๆ ฝึกเหล่ากระรอก ด้วยการนั่งบนเก้าอี้ ฝึกการแกะถั่ว แล้ววางเอาไว้บนจาน โดยใช้เวลามากกว่า 19 สัปดาห์ และต้องฝึกซ้ำๆมากกว่า 400 ครั้งจนกว่าจะทำได้ และคัดเลือกกระรอกตัวที่ฉลาดมาใช้ถ่ายหนัง ส่วนช็อตไหนที่ต้องพึ่งพาความสามารถของกระรอกที่ยากเกินไป ก็จะมีการนำ Animatronics และ CGI เข้ามาเนรมิตกระรอกขึ้นมาเพิ่มเติม ดีฟลอยต้องแสดงเป็นอูมปาลุมปาสมากถึง 165 แบบ อีกหนึ่งสีสันขโมยซีนของหนังเรื่องนี้ ก็ต้องยกให้กับเหล่าคนแคระอูมปาลุมปาส คนงานในโรงงานช็อกโกแลตของวองกา ทั้งร้องเพลง เต้นรำ ทำช็อกโกแลต โดยในเวอร์ชัน Charlie and the Chocolate Factory ดีฟรอยนักแสดงและสตันท์แมนคนแคระชาวเคนยาอังกฤษ ความสูง 132 เซนติเมตร ต้องแสดงเป็นอุมปาลุมปาสด้วยตัวคนเดียว นั่นจึงทำให้เขาต้องรับหน้าที่แสดงเป็นอุมปาลุมปาสที่มีความแตกต่างกันมากถึง 165 แบบ รวมกับการใช้หุ่น animatronics ที่จำลองเป็นอุมปาลุมปาสอีก 54 ตัว ด้วยความที่อูมปาลุมปาสต้องเต้นรำ lip sync เพลงมากขนาดนี้ เขาจึงต้องเตรียมตัวอย่างหนักไม่แพ้กับนักแสดงคนอื่นๆ เพราะเขาต้องหมั่นฝึกพิลาทิสกับเทรนเนอร์ และต้องควบคุมอาหาร เพื่อไม่ให้รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไประหว่างถ่ายทำตลอด 6 เดือน รวมทั้งยังต้องเข้ารับการฝึกซ้อมเต้นอีก1 เดือนทำให้รอยได้รับค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็น 1 ล้านเหรียญหลังจากที่หนังออกฉาย และเบอร์ตันถึงกับขนานนามว่ารอยคือนักแสดงที่ทำงานหนักที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิง ใครที่ดู Charlie and the Chocolate Factory มาแล้ว ชอบฉากไหนเวอร์ชันไหนมากที่สุด มาบอกเราใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe beartai BUZZ ไว้ด้วยนะครับ